สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องเช่าทรัพย์กับเช่าซื้อนะคะ ความหมายและลักษณะของสัญญาเช่าทรัพย์ เช่าทรัพย์คือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ให้เช่า ตกลงให้อีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าผู้เช่า ให้ได้เช่าทรัพย์สินในระยะเวลาหนึ่ง และผู้เช่าจะให้ค่าเช่า การเช่าเป็นสัญญา ให้ผู้เช่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจ ผู้เช่าเป็นการเฉพาะตัว ดังนั้นผู้ให้เช่านำทรัพย์สินของผู้อื่น เช่าต่อ เนื่องเรียกว่าการเช่าเป็นช่วงไม่ได้เว้นแต่ข้อตกลงกันไว้ในสัญญา การเช่าอสังหาริมทรัพย์หนึ่งการเช่าอสังหาริมทรัพย์ถ้ามิได้มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือผู้รับผิดชอบจะฟ้องร้องหรือบังคับคดีไม่ได้สองหากการเช่าอสังหาริมทรัพย์มีกำหนดระยะเวลาเกินสามปีขึ้นไปหรือตลอดผู้เช่าให้เช่าถ้ามิได้มีหนังสือลงทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่สามารถบังคับฟ้องเพียงได้สามปีเท่านั้นค่ะ สามถ้าการเช่าอสังหาริมทรัพย์มีกำหนดไว้เกินสามสิบปีให้ลดลงมาเหลือสามสิบปีแต่ถ้าเมื่อกำหนดถึงเวลาแล้วก็สามารถต่อเวลาได้อีกสามสิบปีแต่ทั้งนี้ต้องอยู่ในกรอบข้างต้น นั้นคือเมื่อเช่าเกินสามปีต้องกำหนดเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ หน้าที่ของผู้ให้เช่า หนึ่ง ผู้ให้เช่าต้องส่งมอบทรัพย์สินที่ให้เช่าแก่ผู้เช่าในสภาพที่ใช้งานได้ปกติหรือซ่อมแซมมาดีแล้วมิฉะนั้นผู้เช่าจะสามารถบอกเลิกสัญญาเช่าได้ค่ะ สอง ผู้ให้เช่าต้องซ่อมแซมทรัพย์สินให้เป็นการซ่อมแซมใหญ่เช่นซ่อมแซมหลังคาเรือนหรือถอนสายไฟทั้งบ้านยกเครื่องเป็นต้นค่ะ หน้าที่ของผู้เช่า หนึ่ง ผู้เช่าต้องจ่ายค่าเช่าให้แก่ผู้ให้เช่า สอง ผู้เช่าต้องทำสัญญาเช่าทรัพย์ตามสัญญาหรือตามจารีตประเพณีเสมือนเป็นทรัพย์สินของตน สาม หากเกิดความเสียหายขึ้นเล็กน้อยเช่นเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาที่แตกปะยางรถยนต์เป็นหน้าที่ของผู้เช่าที่จะต้องซ่อมแซม สี่ ผู้เช่าต้องแจ้งแก่ผู้ให้เช่าหากทรัพย์สินเกิดความชำรุดบกพร่องหรือต้องปัดป้องภัยอันตรายหรือมีกรณีบุคคลภายนอกรุกล้ำหรืออ้างสิทธิเหนือทรัพย์สินที่เช่า ห้า ผู้ให้เช่าต้องไม่ดัดแปลงต่อเติมทรัพย์สินที่เช่าเว้นแต่จะได้รับอนุญาตแก่ผู้ให้เช่า หก ห้ามนำทรัพย์สินไปให้ผู้อื่นเช่าเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากผู้ให้เช่าค่ะ เช่าซื้อ เช่าซื้อคือสัญญาที่เจ้าของทรัพย์สินออกให้เช่าและให้คำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินหรือจะให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นสิทธิแก่ผู้ให้เช่าโดยเงื่อนไขที่ผู้ให้เช่าได้ใช้เงินเป็นจำนวน เท่านั้นเท่านี้โดยคร่าว ควรแตกต่างระหว่างเช่าซื้อกับสัญญาอื่นๆมีดังนี้ เช่าซื้อกับเช่าทรัพย์ เช่าซื้อมีข้อตกลงเรื่องการขายสินค้าหรือให้สิทธิตกแก่ให้ผู้เช่าซื้อภายหลังแต่ทรัพย์ไม่มีเช่นหากไปเช่าทรัพย์รถแท็กซี่จะมีข้อกำหนดว่าจ่ายเงินครบห้าปีก็ให้กรรมสิทธิ์เป็นของผู้เช่าซื้อแต่ในเช่าทรัพย์แม้จ่ายเงินไปนานเพียงใดก็ไม่ได้สิทธิ์ในการนำทรัพย์มาเป็นของตนค่ะส่วนเช่าซื้อกับผ่อนขายเช่าซื้อเป็นสัญญาเช่าและมีการขายในภายหลังดังนั้นในขณะที่เป็นการขายกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินจึงยังไม่มีการโอนไปยังให้ผู้เช่าซึ่งจนกว่าจะมีการขายแต่การขายผ่อนส่งนั้นเมื่อเป็นการซื้อกรรมสิทธิ์ในสินค้าจะโอนไปยังผู้ซื้อแล้วและผู้ซื้อค่อยชำระเงินเป็นงวดๆไปกรณีไม่มีข้อตกลงเป็นอย่างอื่นนะคะ แบบสัญญาเช่าซื้อการเช่าซื้อกฎหมายกำหนดแบบของสัญญาเช่าซื้อเอาไว้ดังนั้นแล้วสัญญาเช่าซื้อคู่สัญญาจะต้องตกลงกันด้วยวาจาไม่ได้แต่จะต้องทำแบบโดยที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ของแบบสัญญาเช่าซื้อคือจะต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือทั้งสองฝ่ายทำเป็นหนังสือเป็นเรื่องแบบแล้วหากไม่ทำตามผลจะเป็นโมฆะคำพิพากษาศาลฎีกา ดังมาตราห้าเจ็ดสองวรรคที่สองได้บัญญัติไว้ว่าสัญญาเช่าซื้อนั้นถ้าไม่ทำเป็นหนังสือท่านว่าเป็นโมฆะย่อมมีความหมายว่าคู่สัญญาจะต้องลงลายมือชื่อสัญญาเช่าซื้อทั้งสองฝ่ายถ้ามิได้ลงลายมือในหนังสือสัญญาถือว่าทำหนังสือสัญญาด้วยมิได้ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นตัวอย่างการทำหนังสือเช่าทรัพย์กับเช่าซื้อนะคะ กลุ่มเราขอขอบคุณ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ